CGNTV.
สวัสดีครับ มาพบกับผมในเช้าวันใหม่ผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าในรายการ Living Life ผมอาจารย์สุรพล ใบบริบาลกุลครับ พระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้เนี่ยผมใช้อยู่ในพระธรรมโยบบทที่ 36 ข้อที่ 16 ถึง 33 ครับ
โยบบทที่ 36 ข้อ 16 ถึง 33
พระองค์ทรงชวนท่านให้ออกมาจากความทุกข์ใจ มายังที่กว้างไร้ขอบเขตจำกัด และสิ่งที่วางบนโต๊ะของท่านก็มีแต่อาหารชั้นเลิศ แต่ท่านถูกพิพากษาอย่างที่สมกับคนอธรรม การพิพากษาและความยุติธรรมจับท่านได้ จงระวังเถิด เกรงว่าพระพิโรธจะล่อชวนท่านให้เย้ยหยัน และอย่าให้สินบนก้อนโตทำให้ท่านหลงไป ความร่ำรวยจะช่วยให้ท่านพ้นจากความทุกข์ใจหรือ ความพยายามสุดกำลังของท่านจะช่วยท่านได้หรือ อย่าอาลัยถึงกลางคืน เมื่อชนชาติทั้งหลายถูกตัดขาดในที่ของเขา ระวังให้ดี อย่าหันไปหาความชั่ว เพราะเหตุนี้ท่านจึงถูกทดสอบด้วยความทุกข์ใจ ดูเถิด พระเจ้าทรงเป็นที่ยกย่องด้วยพลานุภาพของพระองค์ ผู้ใดเป็นผู้สั่งสอนเหมือนอย่างพระองค์เล่า ผู้ใดกำหนดเส้นทางให้พระองค์ หรือผู้ใดจะพูดได้ว่า พระองค์ทรงทำผิดแล้ว จงระลึกถึงที่จะยกย่องพระราชกิจของพระองค์ ซึ่งมนุษย์ได้ร้องเพลงกล่าวถึงนั้น มนุษย์ทั้งปวงเพ่งดูสิ่งนั้นอยู่แล้ว มนุษย์เห็นสิ่งนั้นได้แต่ไกล ดูเถิด พระเจ้าก็ใหญ่ยิ่ง และเราหาอย่างรู้ถึงพระองค์ไม่ อายุของพระองค์เป็นสิ่งที่ค้นหากันไม่ได้ เพราะพระองค์ทรงดึงหยดน้ำขึ้นไป มันกลั่นเป็นฝนจากเมฆของพระองค์ ซึ่งเมฆเทลงมา และหยดลงที่มนุษย์อย่างอุดม มีคนใดเข้าใจการแผ่ของเมฆ และการคะนองแห่งพระพราของพระองค์หรือ ดูเถิด พระองค์ทรงกระจายฟ้าแลบออกไปรอบพระองค์ และคลุมก้นบึ้งทะเล เพราะพระองค์ทรงพิพากษาชนชาติทั้งหลายด้วยสิ่งนี้ พระองค์ประทานอาหารอย่างอุดมสมบูรณ์ พระองค์ทรงกุมฟ้าแลบไว้ในอุ้งพระหัตถ์ และทรงบัญชาให้ฟ้าผ่าจุดที่หมายไว้ เสียงครืนครืนของมันประกาศเกี่ยวกับพระองค์ และฝูงปศุสัตว์ก็ประกาศเกี่ยวกับพายุซึ่งจะมาถึง
หัวข้อใน วันนี้ผมใช้ชื่อว่าเอลีฮูประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ก็มีนักดาราศาสตร์นะที่เรื่องของดาวเนี่ย ก็กล่าวไว้ว่าดาวบางดวงที่เรามองเห็นด้วยตาเนี่ย ที่แสงบนท้องฟ้าเนี่ย คือแสงเนี่ยมันดาวดวงนี้ได้ส่องออกมาเดินทางมาหลายร้อยปีแสงเพื่อมาถึงตาเรา นั่นหมายความว่าตอนนี้ที่เรามองเห็นดาวดวงนี้เนี่ย แต่ความเป็นจริงคือดาวดวงนี้มันหมดอายุไขไปนานแล้ว แต่นั่นทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของดาวที่เป็นเรื่องเพียงแค่จุดเล็กๆจุดหนึ่งในเรื่องของจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ ครับฉะนั้นเมื่อเรามาพูดถึงคำว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่เนี่ย บางทีเราจะขยายความไม่ออกนะว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ยังไง ก็อาจจะลองคิดถึงเรื่องดาวต่างๆเหล่านี้ที่พอจะอธิบายได้บ้าง พระคำของพระเจ้าตอนนี้ที่เอลีฮูพูดถึง จะให้ข้อคิดกับเรา ในเช้าวันนี้ประการที่หนึ่งครับ เอลีฮูประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าโดยว่าพระเจ้าลงโทษ อย่างยุติธรรม อยู่ในข้อที่16ถึง20 21นะครับ แต่ท่านถูกพิพากษาอย่างที่สมกับคนอธรรมการพิพากษาและความยุติธรรมจับท่านไว้ ครับเอลีฮูอธิบายว่าเพราะพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้าจึงลงโทษคนทำผิดบาปอย่างยุติธรรม แล้วทำไมโยบจึงกล้ายืนยันว่าตนไม่ได้ทำผิดบาปแต่พระเจ้าให้เคราะห์กรรมนั้นมา จึงเหมือนกับกล่าวว่าพระเจ้าตัดสินผิดหรือ เอลีฮูต้องการให้พระเจ้า เอลีฮูต้องการให้โยบตอบสนองต่อการ สอนของพระเจ้าคือ น่าจะรู้สำนึกผิดว่าตนได้ทำบาปต่อพระเจ้า พระเจ้ากำลังลงโทษพระเจ้าลงโทษโยบสมกับที่การอาธรรมนั้นทำไป หมายความว่าเมื่อพระเจ้าเวลาพระเจ้าลงโทษเนี่ย มนุษย์จะมาติดสินบนก็ดี ความร่ำรวยของมนุษย์ก็ดีหรือเส้นสายก็ดีไม่อาจจะรอดพ้นจากการลงโทษของพระเจ้าได้ พระโยบยังกล่าวว่าพระเจ้าให้ข้อกรรมเนี่ยเกิดขึ้นกับคนดีและคนชั่ว แต่เอลีฮูได้ยืนยันว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ คงไม่ผิดพลาดแน่นำมาใช้ได้ยังไงครับ เราเคยรู้สึกอย่างนี้ไหม ว่าพระเจ้าไม่ยุติธรรม แม้ว่าบางครั้งเราไม่กล้าพูดออกมาแต่ในความคิดลึกๆในใจของเราเนี่ยบางครั้งเราเจอเรื่องผิดหวัง เช่นหลายคนก็หลุดจากตำแหน่งงานนะที่ควรจะได้รับ หรือ น่าจะได้เป็นความก้าวหน้า หรือบางครั้งลูกค้ารายใหญ่ที่กำลังจะเซ็นสัญญาแล้วยกเลิกถอนตัว หรือทุกอย่างที่เราเตรียมเอาไว้แล้วว่าจะเดินทางไปท่องเที่ยวกับครอบครัว เกิดเรื่องราวขึ้นจนนั่งต้องยกเลิกรายการไป หรือบางคนในครอบครัว อยู่ๆ เจอเรื่องโรคร้ายขึ้นมา ยุติธรรมแล้วหรือที่ผมมาเจอเรื่องนี้ ยุติธรรมแล้วหรือที่มาเจอเรื่องแบบนี้ทำไมต้องเป็นผมด้วยผมทำผิดอะไร ผมคิดว่ามันเป็นแค่ความคิดของเราที่เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะเวลาเราเจอสิ่งที่ไม่ถูกใจ ก็เป็นความจริงครับเวลานี้โรคระบาดโคโรนาไวรัสที่ระบาดไปทั่วโลกเนี่ย มีทั้งคนดีและคนไม่ดีก็ติดโรค มีทั้งสมาชิกผู้ปกครองของคริสตจักรหรือตลอดจนศิษยาภิบาลบางคนติดโรคมีผู้รับใช้ที่ได้ข่าวว่ามีผู้รับใช้พระเจ้าที่ เก่งและดีด้วยนะอยู่ที่ประเทศชิลีก็ ติดโรคแล้วก็ตายนะ ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าเกิดเรื่องเหล่านี้ได้ยังไง ครับไม่ว่าจะเป็นยังไง เอลิฮูยังมองว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้าจะทรงลงโทษมนุษย์อย่างยุติธรรมแต่ก็กล่าวว่ามีบางอย่างเราก็ไม่เข้าใจ ประการที่สองครับ เอลิฮูประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าโดยกล่าวเพราะไม่มีใครมาสอนพระเจ้าได้อยู่ในข้อ22และ23ดูเถิดพระเจ้าทรงเป็นที่ยกย่องด้วยพลานุภาพของพระองค์ ผู้ใดเป็นผู้สั่งสอน เหมือนอย่างพระองค์เล่า โอ้สอนพระเจ้านะ พลานุภาพแปลว่า พระเจ้าทรงเต็มด้วยอิทธิฤทธิ์ที่ไม่จำกัด หรือเต็มด้วยอำนาจไม่จำกัด นั่นหมายความว่าไม่มีใครอาจจะมาสอนพระเจ้าว่าพระเจ้า ต้องทำอย่างนั้นพระเจ้าต้องทำอย่างนี้พระเจ้าไม่ได้เรียนคอมพิวเตอร์แล้วพระเจ้าจะใช้แอปเป็นไหมนะ พระเจ้าไม่ต้องเรียนพระเจ้าก็ทำเป็นนะหรือมันแนะนำพระองค์ว่าพระองค์จะควรตัดสินยังไงคดีนี้ซับซ้อนมีเงื่อนงำนะต้องมาชี้ต้องมาแจงหลักฐานนะพระเจ้าไม่ต้องการเพราะพระเจ้าทรง พลานุภาพแปลว่าพระเจ้าเห็นทุกอย่างพระเจ้ารู้ทุกอย่างนะ พระเจ้าทรงอำนาจพระอำนาจอย่างครบถ้วนจึงไม่มีใครอาจจะมาสอนพระองค์หรือมาแนะนำพระองค์อีก เอลิฮูจึงมองว่านั่นแหละ พระองค์ตัดสินลงโทษโยบจึงไม่ผิดพลาดเนื่องจากโยบทำผิด นำมาใช้ครับ พระเจ้าทรง ด้วยฤทธิ์อำนาจไม่จำกัด ไม่จำกัดแปลว่าไม่จำกัดก็คือทำได้ทุกอย่างไม่จำกัดนั่นเอง ข้อคิดที่3ครับ เอลิฮูประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าเกินความหยั่งรู้อยู่ในข้อ24ถึงข้อ33ดูเถอะพระเจ้าก็ยิ่งใหญ่และเราหาหยั่งรู้ถึงพระองค์ไม่ เอลิฮูมองครับพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะเข้าใจหมายความว่าเราไม่อาจจะเข้าใจพระเจ้าหมด ในพระธรรมอิสยาห์บทที่40ข้อ12และ13ใครตวงน้ำทั้งหลายด้วยอุ้งมือของตน และวัดฟ้าสวรรค์ด้วยคืบเดียว ครับคิดว่าลองนึกภาพนะพระเจ้าตวงน้ำทั้งหมดในโลกนี้ด้วยอุ้งมือเดียว จินตนาการไม่ออกนะ หรืออีกครั้งหนึ่งในพระธรรมอิสยาห์บทที่55ข้อ8ข้อ9เพราะความคิดของเราไม่ใช่ความคิดของเจ้า และทางของพวกเจ้าก็ไม่ใช่ทางของเรา อีกครั้งหนึ่งอยู่ในพระธรรมโรมบทที่11ข้อ33ถึง36โอ้พระปัญญาและความรอบรู้ของพระเจ้านั้น ล้ำลึกเท่าใดข้อตัดสินของพระองค์นั้นเหลือที่จะหยั่งรู้ได้ทางของพระองค์ก็เหลือที่จะสืบเสาะได้เพราะว่าใครเล่ารู้พระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าหรือใครเป็นผู้ปรึกษาของพระองค์ นำมาใช้ เมื่อเราพูดถึงความ ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะ เกินความหยั่งรู้นะ เราร้องเพลงเราคิดว่าเรารู้ส่วนใหญ่เราร้องเพลง เป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่นะ การที่เราร้องเพลงนี้ได้หรือจำเนื้อเพลงนี้ได้ไม่ได้หมายความว่าเราเข้าใจความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับเราอาจจะแค่ใช้ภาษา พระคัมภีร์ได้ดีหรือแบบวิชาการแต่จะมีกี่คนที่เข้าใจความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า แบบชีวิตความสัมพันธ์กับพระเจ้าและถึงแม้เราจะบอกว่าเราเข้าใจ เราก็เข้าใจเพียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้นเอง เมื่อพระปัญญาของพระเจ้าลึกล้ำเหลือที่จะหยั่งรู้ ก็ไม่จำเป็นที่ต้องพยายามหาคำตอบทุกเรื่องราว สิ่งที่เกิดขึ้นทุกครั้งไป แบบที่เรียกว่าต้องรู้ให้ได้ไม่อย่างนั้นไม่สบายใจ เราต้องถ่อมใจลง ยอมรับ เชื่อใจในพระองค์ ในสิ่งที่เกิดขึ้นแม้ว่าเราจะไม่เข้าใจ และแม้ว่าพระเจ้าจะเงียบไม่พูดอะไรก็ตาม นำมาใช้ข้อคิดที่สองใครจะรู้พระทัยของพระองค์ เรารู้จักพระทัยของพระเจ้าผ่านทางชีวิตความสัมพันธ์เรากับพระเจ้า เพราะในพระคัมภีร์บอกว่าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เป็นพระเจ้าในเตกานุภาพอยู่ในจิตวิญญาณของเรานะครับ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็หยั่งรู้ถึงพระทัยของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราเองต้องรักษาไว้นะรักษาความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้ในความเข้าใกล้และในความผูกพันกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของเรา กับพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ เกินกว่าที่เราจะหยั่งรู้ได้จริงๆพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้เอลีฮูประกาศ ถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเพราะพระเจ้าลงโทษอย่างยุติธรรม เพราะไม่มีใครมาสอนพระเจ้าได้และเพราะพระเจ้าเกินการหยั่งรู้ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ เกินกว่าที่เราทั้งหลายจะจินตนาการและเข้าใจได้ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงช่วยเราที่ต้องถ่อมใจลง แม้ว่าเราจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น เราก็ยังคงต้องเชื่อและวางใจในพระองค์เชื่อใจในความยิ่งใหญ่ของพระองค์เชื่อใจในความ อภิมหาอำนาจยิ่งใหญ่ว่าพระองค์ไม่มีวันผิดพลาดและแผนการของพระองค์ลึกล้ำเกินกว่าที่เราทั้งหลายจะเข้าใจแม้ว่าพระองค์จะอธิบายเราเองก็อาจจะไม่เข้าใจทุกสิ่ง ให้เราทั้งหลายได้ถ่อมใจและยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ให้เราก้าวไปในชีวิตแห่งความสัมพันธ์กับพระองค์มากยิ่งขึ้นอย่างแน่นแฟ้นมากขึ้นขอบคุณพระเจ้าในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน สำหรับผู้ชมที่ได้ติดตามในรายการ Living Life นี้ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดไลค์หรือถ้าเราคิดถึงเพื่อนว่าถ้าอยากให้เพื่อนมาฟังด้วยก็กดแชร์นะส่งให้เพื่อนถ้าจะเป็นพระพรให้กับเพื่อนได้อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะติดตามรายการใหม่ๆเพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกว่าอยากมีข้อแนะนำอะไรหรือมีข้อสงสัยประการใดนะครับสามารถเขียนข้อความเข้ามาได้นะขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ